เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมรถกัน กันนะครับผมนะเออ กดตรงไหนก่อนอ่ะ อันนี้ป้า โอเคใช่ ว้าว กดตรงไหนต่ออ่ะเกมไม่สอนนะทุกคน เกมไม่สอนให้ น่าจะกดตรงนี้นะ คืออะไรอ่ะ เยสเหรอ คืออะไร ไม่เข้าใจ เอ่อ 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 เอายังไงดีอะ แบบตอนคืนไหมหรือว่าแบบ แบบนี้แล้วกัน go ไปเราเริ่มกันเลย ไป go ไป let's go รอรอรอ โอเคสิเล่นยังไงนะทุกคนนะ
ถ้าไม่ต้องเปลี่ยนก็
สอง หนึ่ง ศูนย์ ไปใช่ไหม ไปเลยโอเค ไปเลย อุ้ย เมื่อกี้เห็นรถ ใช่ไหม เบรกตรงไหนเบรกตรงไหนตรงนี้ เบรกตรงนี้ อุ้ย อันนี้คือยังไงอันนี้คืออะไร อันนี้คือเบรกอันนี้คืออะไร นี่คือเบรกฉุกเฉินเหรอ อ๋อเราชนกันใหญ่เลยเอา อะไรเนี่ย ไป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  อืออันนี้คืออะไร
เพราะว่า
อู้ ไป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  ไปเลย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  อืมเอ้ยมีคนแซงมา เอ้ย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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงอะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงอะ เห็นคนเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คว่ำเหรออย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ อ่า คืนงั้นเราไปกันเลย ตื้อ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  อ่ะ นานจังเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเลือกตอนคืนหรือเปล่ามันก็เลยมืดนะทุกคนนะ อืม อือ อือ อือ
ไม่เป็นไร
นั่นสสามนาทีแล้ว อือ ไป ไป อันนี้คือเบรกเฉินไอ้ฉุกเฉิน อ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เบรกกับปื๊ดลงไปเลยนะ เบรกฉุกเฉิน แต่อันนี้คือเบรกเฉยๆแต่อันนี้คือเบรกฉุกเฉิน อันนี้คือเบรกเฉยๆ นี่เบรกเฉยๆ อันนี้เบรกฉุกเฉินนะทุกคนนะ อันนี้ อันนี้นะ อันนี้นะ โอเค ไป อีกหนึ่งวิ หมดเวลา ว้าว R S P อ่ะ reset ได้ อันนี้ อันนี้แหละ นี่คืออะไร อ่ะ reset ก็ reset เอา โอเค ยังไงต่อฮะ อันนี้ปะอันนี้คืออะไร
อยู่ไหมล่ะพี่แก้ว
อันนี้อ๋อน่าจะเติมนะ นี่ที่อู่เหรอ เอา
อยากอยากจะรู้ว่างานจะใช้
อะไรเนี่ย อ่ะดูดิ มันคืออะไร อ่ะดูดิ
งานค้าง
มันคืออะไร มันคืออะไร เปิดกล่องออกมา คืออะไรอ่ะ คือ คืออะไร เราทำอะไรได้อ่ะ ยกรถ อ่ะ ไงต่อ
อ๋อให้แม่ลองว่า
ไงต่อวะ
เออ
เดี๋ยวว่างแล้วนั่น หรือว่าถ้าพี่มีงานก็
โทโบอะ
ว่ามัน
อะไรเนี่ย
ไม่รับเลย
คือยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
เพราะพี่ไม่ค่อยรับงาน
คือยังไง ไม่เข้าใจอ่ะ
เพราะว่าขี้เกียจว่ามาตามแบบแก้
คือยังไงอ่ะ
มัน ตอนนี้พี่ต้องไปเกี่ยวกับต้นไม้โดยมันยุ่ง
โอเค ช่างมันแล้วกันนะทุกคนนะ ห้านาทีละ ไปต่อ
ขายหัวเชื้อเลยนะ
นู่นเนี่ยถ้าต้องรอว่าเออถ้ามี
ไป
เงินเยอะๆจริงๆแล้วเนี่ยถึงจะถึงจะเออ
แข่งกันต่อนะทุกคนนะ let's go
ไม่ต้องมีภาระอะไรแล้วเนี่ยถึงจะจ้าง จ้างได้ คิดวางแผนไว้
แบบภาษาอย่างนี้แล้วก็ตอนเช้า โอเค let's go
เสียได้ก็
ตอนเช้ามาอาจจะเห็นก็ได้ทุกคนนะ ไม่เหมือนตอนคืนที่เราเรียกกันเมื่อกี้
ไม่รับ
โอเค เห็นชัดเจน
ทีนี้ถ้าหนูไม่ ถ้าไม่เอาจริงเอาจังอะสมมติแบบ
สอง หนึ่ง
เวลานั่นอ่ะมาปัญหามันมาแก้มัน
ไป เหยียบเลยเหยียบมิดเลยอือ
มันสอน มันรับปาก
เหยียบมิดเลย เหยียบมิดเลย
ก็เลยตัดปัญหาไม่เอา
อือแซงแล้วแซง อุ้ยแซงหมด
ต้องไอ้นี่
มันเลี้ยวยังไงอะไม่เข้าไม่เข้าใจอะเลี้ยวไม่เป็นนะ
ที่ทำแบบถาวรเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอออย่างนั้น
เอาเอาอีกแล้วอีกแล้ว เราเลี้ยวไม่เป็นเลยหยุดเดี๋ยวนี้
ผมกลับแล้วพี่
แค่เลี้ยวไม่เป็น เออเออชนไปอืมชนไปดิเออชนไปมันเลี้ยวยังไงอ่ะ
อ๋อ
อืมชนไปเอา
อันนี้
อืม รีบรีบขับดิเองไม่ขับอ่ะเออขับดิ
ทำที่เท้า
ไอ้นี่มันไม่ขับนะเออขับแล้ว
มีอยู่ที่ไหน
โอเค
ไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรไอ้ของ
เนี่ยมันเลี้ยวยังไงอ่ะเห็นปะ
มาสี่
นั่นน่ะมันไม่ขับอีกแล้วไปเร็วๆ อื
ถ้าอยากจะมาทำก็วางแผนไว้เลยแต่
ม
เอาให้จริงจังเลยนะ
โอเคโอเคอุ้ยมืด
ไม่ต้องมาแบบนี่แล้ว
มืด มืด
พี่แต๋มก็ไปตัด
โอ้โอ้ เออโอ้ รถเองไม่แรงเหรอ
อ๋อ
รีบๆขับสิ จับแซงเอานะ อืมชนไปเลยเองไม่รีบขับอ่ะเออ
มันตัดได้ใช่ป่ะ
อืม โอ้ ไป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  ไป ว่าแต่มันเลี้ยวยังไงเนี่ย
ไม่มานอน
มันเลี้ยวยังไม่ไปเลย เลี้ยวไม่เป็น
ไม่กิน ไม่นอน
ไปเร็ว ไอ้หนุ่มน้อยรีบขับแล้วก็ รีบขับ เร็ว
ก่อน
อู้มันชนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบอกให้รีบขับ เร็วเข้ารีบขับมันชนเห็นไหม แต่มันเลี้ยวยังไงก็ <coughs> มันเลี้ยวยังไงก็ยังเลี้ยวไม่เป็นเลยอ่ะ
ยายของยายของยายของ
อือ ไปเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว โอ้โหหมดเวลาหมดเวลายังหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วโอเค โอ้ โห
ของพี่นกเลยนะ ผมเก็บไว้
มีอะไรอ่ะ
เอาไว้ใช้
อืม ไหนไหนมันมีอะไร พวงมาลัยอะไรล่ะ ไหนดูสิ เครื่องยนต์อะไรไม่มีอ่ะ อืม อะไรก็ไม่รู้ ทำไม่เป็นเลย อืม โอเคอย่างน้อยเราก็น่าจะเปลี่ยนได้นะ
ของพี่นกผมเก็บ นะ
อ๋อเปลี่ยนล้อใหม่นะ
ของพี่นกผมเก็บไว้
คือยังไงอ่ะ
ผมจะชวนที่รักทำมันอยู่ เพราะว่ามันหมดไง
เออ โอเคช่างมันแล้วกันนะทุกคน
มันให้แต่หนี้เก่า
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็เก้าทีมาแล้วนะทุกคนนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
มีเวลา
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวผมเลี้ยวไปแล้วผมมาอัดคลิปใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย
มีรายได้บ้างเลย